สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ สรงน้ำพระธาตุวัดฉางข้าวน้อยใต้ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ซึ่งเจ้าร้านนา เชื่อว่าการนำน้ำอบน้ำหอม น้ำข้าวมิ้นส้มปล่อย ข้าวตอกดอกไม้ ไปสรงน้ำพระธาตุ เปรียบเสมือนการได้สรงน้ำพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ทั้งหลาย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเก่าและครอบครัว เป็นการสละสลงสิ่งที่บ่ดีออกจากชีวิต คณะรำวงย้อนยุคนาฏลีลาบ้านบ่อปุ๊ ขอร่วมสืบสานประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดฉางข้าวน้อยใต้ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ฮืออยู่จนรุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่าน พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคมรดกทางปัญญาและวัฒนธรรม ร่วมสืบสานรำวงพื้นบ้าน เพื่อแสดงความงดงามของท่ารำ ประสานกับเสียงดนตรีอันสนุกสนานตระการตา และความพร้อมเพรียง ประกอบกับการแต่งตัวที่งดงาม บัดนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุก และเพลิดเพลินไปกับการแสดงรำวงย้อนยุค จากทีมงานนาฏลีลาบ้านบ่อปุ๊ ได้ ณ บัดนี้เจ้า แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญหนุนอุ่นใจ แม้งานจะอยู่ไกลไกลไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย ร่ายรำทำนองเอาดาว
ได้รวมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้ใจพวกเรา บุกดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้าจะมารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนศรัทธา
จะมาร่วมแรงร่วมใจ เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งร่วมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
อยากไปต้องทำเอา ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ดีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งร่วมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
อยากไปต้องทำเอา ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ดีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย แอดวาน